ก็ขออภัยนะคะ เอ ไอ ขาที่ พูดในแนวนี้นะ อันนี้ก็คือความจริงนะคะแม่เสงี่ยมมีจุดเป้าหมายแบบนี้จริงๆใช้นะคะ แล้วก็เป็นคนมีค่าด้วย ค่าน้ำก็มี ค่าไฟ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ งานสร้างรายได้ เราก็ อยากทำค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้า ถ้าแม่ไข่พะโล้ ลูกชาย ไข่พะโล้ลูกชายทำมาส่ง ลูกชายอยู่บ้านห่างกัน อ่า ก็มี ค่าให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน เนาะ ลูกหลานยังเรียนไม่จบ ก็ยังมีความห่วงใยท่านผู้ชมนะคะที่จะสนับสนุน ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ พอมีให้ค่าขนม ลูกหลาน นะคะไปโรงเรียนไปเป็นค่ากินค่าอยู่ ใช่เขามีพ่อแม่เขาแต่ว่าคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ไข่พะโล้ค่ะ อันนั้นเราก็จะได้มี อ่าเรียกได้ว่าถ้าลูกถ้าหลานถ้าลูกถ้าหลานมาเยี่ยมเราใช่ไหมคะ เราก็ยัง มาค่ะพี่น้องจ้า ได้เวลา ค่ะก็ขออภัยนะคะ เอ ไอ ขาที่ พูดในแนวนี้นะ อันนี้ก็คือความจริงนะคะแม่เสงี่ยมมีจุดเป้าหมายแบบนี้จริงๆแต่แม่เสงี่ยมจะทำสำเร็จได้ก็อยู่ที่เพื่อนๆก็ขออภัยนะคะ เอ ไอ ขาที่ พูดในแนวนี้นะอันนี้ก็คือความจริงนะคะแม่เสงี่ยมมีจุดเป้าหมายแบบนี้จริงๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลามาทานข้าวค่ะ ทุกวันเนาะ ทุกวันก็ต้องทานข้าว ไม่ทานเราก็ไม่มีแรง ก็จะอ่อนล้านะคะอ่อนล้าแรง วันนี้ทาน จากทำงานมีรายได้ สังขารเรายังมีอยู่ นี่แหละค่ะ ยังต้องกินต้องไข่พะโล้ ลูกชาย ไข่พะโล้ก็ทำค่อยไป วันข้างหน้าเรายังมีความหวังวันข้างหน้า ไข่พะโล้ค่ะ ไข่พะโล้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สิบกว่าแล้วนะคะ ถามว่าลูกสี่สิบกว่าแม่จะเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ อืม ผมก็ทำได้เวลามาทานข้าวค่ะ ทุกวันเนาะ ทุกวันก็ต้องทานข้าว พอมีให้ค่าขนม ลูกหลาน นะคะไปโรงเรียนไปเป็นค่ากินค่าอยู่ ใช่เขามีพ่อแม่เขาแต่ว่าสิบกว่าแล้วนะคะ ถามว่าลูกสี่สิบกว่าแม่จะเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ ทีนี้ เรามาเจองานตัวนี้อ่านะคะท่านผู้ชมก็จะมีจุดเป้าหมายเดียวกัน แม่เสงี่ยมนี่เคยก็เคยทำงานแต่เราอาวุโสแล้วเราก็ต้องทำอะไรไม่ไหว ความน่ารัก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนั้นเราก็จะได้มี อ่าเรียกได้ว่าถ้าลูกถ้าหลานถ้าลูกถ้าหลานมาเยี่ยมเราใช่ไหมคะ เราก็ยังลูกชายทำมาส่ง ลูกชายอยู่บ้านห่างกัน อ่า เป็นเป็นอะไรที่ดีต่อใจนะคะถ้าเรามีมีให้หลาน หลานกำลังเรียน อยากให้เขาเรียนอ่าแล้วจะเอาปัจจัยมาจากไหนใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะรอกินแต่กับลูกกับหลานอ่ารอกินแต่กับลูกทานทานข้าวเหนียววันนี้ มาค่ะ ท่านผู้ชมก็จะมีจุดเป้าหมายเดียวกัน แม่เสงี่ยมนี่เคยก็เคยทำงานแต่เราอาวุโสแล้วเราก็ต้องทำอะไรไม่ไหวเขาเรียกว่า วิวใช่ไหมคะ วิวหรือว่าคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรก็ว่าไปตามเนาะส่วนตัวเรานะคะเราจะเอาอะไรให้ลูกหลาน ถ้าเราไม่มีรายได้นี่แหละค่ะเป็นเหตุหนึ่งที่ให้แม่เสงี่ยมตัดสินใจต้องทำตัวนี้งานสร้างรายได้ เราก็ อ่า อยากทำค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ถ้า ถ้าแม่ ก็ยังมีความห่วงใยลูกหลานอยู่ อยากจะเป็นผู้มีส่วน เนาะ นี่แหละค่ะกำลังใจก็จะมาจากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะ จะสำเร็จได้หรือไม่สำเร็จนั้นก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชม สูงที่สุดนะคะ ให้ได้ สมที่เขาตั้งใจอยากเรียนเนาะ นี่แหละค่ะเราให้พยายามมีหลักอยากทำงานมีรายได้ สังขารเรายังมีอยู่ นี่แหละค่ะ ยังต้องกินต้อง ได้เวลามาทานข้าวค่ะ ทุกวันเนาะ ทุกวันก็ต้องทานข้าว ก็มี ค่าให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน เนาะ ลูกหลานยังเรียนไม่จบ ก็ยังมีความห่วงใย ก็ยังมีความห่วงใยลูกหลานอยู่ อยากจะเป็นผู้มีส่วน ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่ง ตอนนี้ ลูกแต่ละคนก็ อายุสี่ แต่แม่เสงี่ยมจะทำสำเร็จได้ก็อยู่ที่เพื่อนๆสูงที่สุดนะคะ ให้ได้ สมที่เขาตั้งใจอยากเรียนเนาะ นี่แหละค่ะเราแม่เสงี่ยมมีหลาน อัดน่ารัก แม่เสงี่ยมมีลูกมีลูกสองคน อัดน่ารัก แม่เสงี่ยมมีลูกมีลูกสองคน สิบกว่าแล้วนะคะ ถามว่าลูกสี่สิบกว่าแม่จะเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณเราคงจะ ทำสำเร็จ เราคงจะได้รับผลที่ ตอบรับที่เราทำมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ ทานข้าวเหนียว ข้าวสวยก็มี แต่ว่า อยากจะเป็นผู้มีส่วนให้ลูกให้หลานให้หลานนะคะ สูงที่สุดนะคะ ให้ได้ สมที่เขาตั้งใจอยากเรียนเนาะ นี่แหละค่ะเราให้พยายามมีหลานพยายามทำสำเร็จนะคะ จะเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจและดีต่อใจมากๆท่านผู้ชมว่าเหมือนกันไหม ก็ยังมีความห่วงใยลูกหลานอยู่ อยากจะเป็นผู้มีส่วน ไข่พะโล้ ลูกชาย ไข่พะโล้ลูกชายทำมาส่ง ลูกชายอยู่บ้านห่างกัน อ่า ฝ่ายแล้วเนื่องจากสุขภาพนะคะเนาะ แต่ตอนเข้าเราเราเข้ามาทำงานตรงนี้เราก็ ค่อยทำค่อยไปเนาะ ผมก็ทำ แต่แม่เสงี่ยมจะทำสำเร็จได้ก็อยู่ที่เพื่อนๆครับน่ารัก แม่เสงี่ยมมีลูกมีลูกสองคน อยากจะเป็นผู้มีส่วนให้ลูกให้หลานให้หลานนะคะไปแล้วเนื่องจากสุขภาพนะคะเนาะ แต่ตอนเข้าเราเราเข้ามาทำงานตรงนี้เราก็ ค่อยทำค่อยไปเนาะ ก็ยังมีความห่วงใยลูกหลานอยู่ อยากจะเป็นผู้มีส่วน